นางเงือกตกปลา ไปเราตกปลากันดีกว่าทุกคน เขา เฮ้ยเขาจะตามมาหากูหรือเปล่า
นางเงือกมาตกปลาด้วยเหรอ
ใช่
เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อยจะไปแล้ว
หวัดดีอเจ้า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออึ่งน้อยซอยมัน
อะไรนะ
ชื่ออึ่งน้อยซอยมัน แล้วอเจ้าชื่ออะไรหรือ
อึ่งอ่างซอยที่
ฮะ เจ้ารอเรียนชื่อข้าเหรอ
ไม่ใช่ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เจ้าอ่ะ
พ่อข้าน่ะ โพไซดอนน่ะรู้จักไหมพ่อข้าเอง
เอาแล้วพ่อ พ่อ พ่อท่านอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ในบาดาลเมืองลึกมหาสมุทร
บอกแล้วแบบเวลาจะไปไหว้เนี่ยทำไงเนี่ย
ต้องมุดไปต้องดำน้ำไป
เจ้าพาข้าไปได้ปะ
ได้แต่เจ้าต้องเป็นผัวข้าก่อนนะ
เจ้าชื่ออะไรนะอึ่งน้อยซอยมัน
ใช่อึ่งน้อย
ชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะอเจ้า
เจ้าอยู่เท่าไหร่
ข้าอายุ ไม่มากไม่น้อยพอดีมือ
มาฮะหมายถึงอายุนะ
อ๋อ เจ้าจะมาเป็น พระอภัยมณีของข้าหรือไม่
เจ้าเป็นนางยักษ์เหรอ
เออข้าเป็นมัจฉานุไง
โอ้
นางมัจฉานางมัจฉา
แล้วเจ้าพอแบบมีเงินสักหน่อยปะ
ข้ามีเงินพอที่จะเลี้ยงดูเจ้าได้
เท่าไหร่เท่าไหร่ จะเลี้ยงข้าเนี่ยมีเท่าไหร่
เอาเท่าไร
ขอสัก10 ล้านป่ะ
งั้นข้าขอบายนะ มันเยอะเกิน
ค่ารถให้ค่ารถให้ล้านหนึ่งก็ได้
1,000ได้ไหมอ่ะ
แล้วจะเลี้ยงข้ายังไงอ่ะค่าข้าวก็ไม่ได้ได้หรอมั้ง
อุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าทำให้กินเอง
เจ้าทำอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยห่อ
แต่ข้าวก็ไม่ต้องกินหรอกมั้งกินเจ้าแทน
ว้าย ข้าเขินนะไอ้เต้าบ้า กูขำมีดอก
ไอ้เต้าอึ่งเป็นอะไรคะ
<laughs> เจ้ามากับใครหรือ
ข้ามากับเพื่อนอ่ะ
โอ้ยไม่เหมือนข้า
ทำไมหรอ
ข้าหนีพ่อแม่มาคนเดียว
ไม่เป็นไรนะ อยู่กับข้าก็ได้
ทำไมเหรอเจ้าจะสร้างครอบครัวกับข้างั้นหรือ ข้าคิดไปไกลแล้ว ข้าชอบคิดไปเอง
เต็มแล้วอ่ะ เต็มยังเต็มยัง
ถึงเวลาต้องลาจากแล้วสินะ
โอ้ยโอ้ย
ก่อนเจ้าจะไปข้าขอถ่ายรูปนิดนึง
ขอเบอร์เจ้าด้วยได้ป่ะเจ้ามีเบอร์ป่ะเนี่ย
มีสิ
เวลาจะติดต่อนี่ต้องแบบดำน้ำไปหาหรือเปล่า
ต้องเป่าหอยอ่ะ
เป่า เป่าหอย
ใช่ เคยดูละครปะ
เป่าหอยเจ้าได้ปะ โอ้ย
เป่าหอยสังอ่ะ หอยสัง
อ๋อไม่ก็นึกว่าเป่าหอย
พอดีข้าอินข้าดูละครมาเยอะ
ที่ สร้อยเจ้า ละครเรื่องอะไรเนี่ย
รักนี้หัวใจมีคีบ
มีชีพ
ใช่ มาเบอร์ค่าเบอร์
ข้าไปแล้วนะเออ เบอร์อะไรเบอร์อะไร
207736 โอเค เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อดำ
ดำ โอเค
ใช่
ข้าจะจำไว้
ไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขับ
แล้วเจอกัน
ไปใกล้ๆให้ได้ไหม
ได้ได้ อุ้ย ว้าย
โอ้ยเฮียกูจะตาย
เอ้ย ขอโทษครับตั้งใจ
มีปลาไหมวะไอ้เหี้ย
บายบาย นี่ลาก่อน <laughs> แล้วกูโบกมือเลยบายบาย <laughs> บายบายนะอ๋อเจ้า <laughs> ตลก
บ๊ายบายนะ
บายบายนะ
บ๊ายบายนะเธอ
<laughs>
เต้าอึ่งของเขา
บายบายนะ
บ๊ายบาย
<laughs> มึงจะไปหรือยัง <laughs> ตลกว่ะ